ข้อ 1 I am I am คือฉันคนเดียว คือฉันคนเดียวไม่มีรวมใครมาด้วยเลย ข้อ 2 he she it ตามด้วย is นั่นไง he คือผู้ชายคนนั้น she คือหล่อนคนนั้น it มันสัตว์สิ่งของ is คือเป็นอยู่คือเป็นเอกพจน์ 3 you we they คุณอานะจะบอกให้ 3 you คือเธอ we คือพวกเรา they คือพวกเขาทั้งหลาย are เป็นอยู่คือสองคนขึ้นไป เป็นพหูพจน์ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจ๋าจะมาบอกคาถาในภาษาอังกฤษนะคะ I am คู่ปาท่องโก๋ He she it ตามด้วย is นั่นไง You we they คุณอานะจะบอกให้ พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ รักนะ